การระดมทุนผ่าน Crowdfunding คือการที่นักลงทุนเข้ามาสนใจในโปรเจกต์และร่วมลงทุนกับเรา โดยเข้ามาถือหุ้นในบริษัทเรา แน่นอนครับ นักลงทุนสนใจตัวเลขผลกำไรเยอะๆ อาจจะต้องเป็น 2 digit ขึ้นไป แต่หากผู้ประกอบการที่ขอระดมทุนผ่าน Crowdfunding มีกำไรเพียง digit เดียว ก็สามารถเกิดการระดมทุนผ่าน Crowdfunding ได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของธุรกิจนั้นๆ หรือประเภทของธุรกิจนั้นๆ ว่าในตลาดในธุรกิจประเภทนี้กำไรโดยเฉลี่ยแล้วขึ้นอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ มีกำไรเฉลี่ยมากน้อยเพียงใด บางธุรกิจเป็นธุรกิจ mass production หรือเป็นธุรกิจที่ขายในตลาดทั่วไป อาจจะมีกำไรน้อย แต่เน้นจำนวนหรือเน้น volume บางธุรกิจเป็น niche market เป็น niche production ธุรกิจเฉพาะเจาะจงอาจจะมีกำไรเยอะหน่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจและก็ business model ที่เราจะนำเสนอต่อนักลงทุนว่าผลกำไรดูน่าดึงดูด หรือดูน่าสนใจเพียงพอให้กับนักลงทุนที่จะร่วมลงทุนหรือเปล่าสำหรับตัวบริษัทผมธุรกิจมีกำไรเพียง digit เดียว แต่มีแนวทางที่จะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นเป็น 2 digit จากการระดมทุนผ่าน crowdfunding เพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนเข้ามาลงทุนในบริษัทผม เพื่อต้องการผลักดันให้ธุรกิจของเราเติบโต และมีกำไรมากขึ้นเป็น 2 digit นั่นเองครับ